จะมาแนะนำอีกท่าหนึ่งนะคะ ให้เราหากำแพงเป็นตัวช่วยนะคะ จากนั้นค่ะ เรายืน แยกขาห่างออกจากกันประมาณสะโพกนะคะ หลังเราศีรษะเราแนบกำแพงไว้นะคะ จากนั้นนะคะเราใช้มือทั้งสองข้างค่ะ จับศอกไว้ และค่อยๆย่อสะโพกลงนะคะ ย่อสะโพกลงเหมือนเรานั่งบนเก้าอี้ หลังติดพื้นศีรษะติดพื้น เราค้างท่าไว้นะคะ ให้ได้นานที่สุดเท่าที่เพื่อนๆไหวเลยนะคะ ลองฝึกดูค่ะ มองดูเหมือนง่ายแต่ก็ยากเหมือนกันนะคะ เราต้องเกร็งต้นขาไว้ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ ก็พยายามฝึกให้ได้3รอบนะคะ เซตหนึ่งก็คนที่เพิ่งเริ่มฝึกอาจจะได้แค่30วิก็ไม่เป็นไรนะคะ ใครที่ไหวก็ค้างท่าสัก1นาทีค่ะ ต่อ1เซตนะคะ เกร็งต้นขาไว้นะคะ หลังกดติดกำแพงไว้ ศีรษะติดกำแพงก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะเอาศีรษะห่างจากกำแพงเล็กน้อยก็ได้ค่ะ เอาเท่าที่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ ขอแค่ สะโพกหลังติดกำแพงไว้ ย่อสะโพกลงพยายามให้สะโพก กับหัวเข่าเราตรงกัน โอเคนะคะ จากนั้นเราก็ใช้มือดันกำแพงไว้แล้วค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นมา ก็อย่าลืมทำนะคะ อย่างน้อย3รอบ สู้ๆค่ะ